ไร่บุญเจริญแก่งกระจานสวัสดีครับ วันนี้ นัดลูกค้าเข้ามารับ ต้นพันธุ์ไผ่ ที่บ้านนะครับ บ้านผมอยู่ในหมู่บ้านภูมิลินติดกับเซียรังสิตครับ มาไม่ยากนะครับเดี๋ยวจะใส่พิกัดไว้ให้ พี่ๆเพื่อนๆน้องๆที่อยู่โซนกรุงเทพรังสิตหรือปริมณฑลแถวนี้สามารถ นัดผม เข้ามารับไผ่ที่บ้านได้ผมกลับบ้านเรื่อยๆนะครับ ช่วงต้นเดือนช่วงปลายเดือนเสาร์อาทิตย์อะไรเงี้ยกลับบ้านเรื่อยๆ ก็แจ้งจำนวนแล้วก็นัด มารับที่บ้านก็ได้ผม ก็จะจัดไผ่มาให้อะไรประมาณนี้ ต้นพันธุ์ไผ่บงหวานเพชรน้ำผึ้งนะครับ <coughs> ต้นพันธุ์ของแท้จากสวนต้นฉบับเลยครับ แข็งแรงนะครับ ก่อนส่งออกนี่ต้องคัดให้ชัวร์ว่าแข็งแรงรากทะลุ ครับ รากทะลุถุง ครับ ชำไว้ก็อย่างต่ำๆก็3 เดือนขึ้นไปครับประมาณนั้น ชำไว้3 เดือนขึ้นไปแล้วก็มาคัดอีกทีนึง มาเลือกต้นที่รากทะลุ หลักๆคือเน้นรากทะลุถุงก็คือรากเดินละรากแข็งแรง เลือกต้นพันธุ์อยากให้เลือกระบบราก ใบมีเยอะไม่เยอะไม่เป็นไรแต่ว่ารากเนี่ยต้องดี บางทีเหมือนกัน บางทีเอามาชำแล้ว แตกใบนะครับ แต่รากไม่เดินสุดท้ายก็เหี่ยวตายอะไรเงี้ย คือตอนช่วงแตกใบตอนแรกเนี่ยบางทีเขาจะ อาศัยอาหารในเง่าเพื่อมาแตกใบ แต่ถ้ารากไม่เดินก็ปลูกไม่โตครับ ก็การคัดไผ่ผมก็จะเน้นระบบรากเป็นหลัก มานี่ โอเคสำหรับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆที่อยู่โซนรังสิตกรุงเทพหรือปริมณฑลแถวนี้ ถ้าไม่สะดวกไปที่ ไร่บุญเจริญแก่งกระจานก็นัดมาเอาที่รังสิตได้ครับ หรือก็จัดส่งได้ทั่วประเทศนะครับส่งทางขนส่งเอกชนส่งถึงบ้าน เนาะจัดส่งได้ทั่วประเทศเลย โอเคสำหรับคลิปนี้คลิปสั้นๆเนาะ โอเคขอบพระคุณครับสวัสดีครับ